เร็ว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 
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวลูกอมนะคะ ซึ่งลูกอมตัวนี้นะคะ เป็นลูกอมอัดเม็ดนะคะ เราจะมาชิมนะคะให้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะไปซื้อมาที่ร้านค้าทั่วไปนะคะ มีขายนะคะ
แล้วไข่ล่ะ เอาไข่มารีวิวดิ
ไข่ตัวนี้ก็แกะกินไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็เล่นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
หันหน้าไปไม่เห็นเลย
ก็จะเป็นเอ่อไข่เซอร์ไพรส์นะคะ พร้อมกับของเล่นสุดเซอร์ไพรส์ก็ไข่ไข่เซอร์ไพรส์นะคะ มีหลายแบบนะคะ
เอาไปลงวิดีโอทำแบบไหน ลง YouTube
นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นของผู้ชาย แต่ถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็นของผู้หญิงนะคะ เราไม่ได้มารีวิวไข่นะคะ เรามารีวิวขนม <laughs> ลูกอมตัวนี้นะคะ ลูกอมตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ ไม่ได้ดู เป็นรูปวัวนะคะ <laughs> เป็นรูปวัวนะคะ เอ่อ ซื้อได้ตามร้านเราก็มีแน่นอนนะคะ
ไปยัง
ชิมกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรสส้มนะคะ ชิมเลยค่ะ โอ๊ย เพิ่งทำรายการเป็นครั้งแรกนะคะก็
เสร็จยัง
ยังแต่งชื่อไม่เสร็จนะคะ
จะอร่อยมากเลยนะคะ
ก็มารีวิวแค่นี้แหละค่ะ ว่ามันหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้